เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
อาจกล่าวได้ว่าพระราชอัธยาศัยโปรดทรงกีฬาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผลมาจากทรงศึกษาที่วิทยาลัยอีตันซึ่งเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงและปลูกฝังน้ำใจนักกีฬา ในฤดูหนาวทรงวอลเกมกีฬาประจำวิทยาลัยอีตันซึ่งต้องใช้ความสมบุกสมบันยิ่ง ส่วนในฤดูร้อนทรงคริกเก็ต ส่วนกีฬาในร่มโปรดที่จะทรงเล่นสควอช รับสั่งว่าเล่นไม่นานก็เหงื่อออกแสดงว่าทรงกีฬาเพื่อพระพลานามัยด้วย
เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าหรือสมเด็จเจ้าฟ้าเนี่ยเสด็จไป อยู่ที่โรงเรียนนายร้อยโวเลจ ก็ทรงได้รับรางวัลขี่ม้าโลดโผนซึ่งก็ไม่เคยไม่เคยมีใครพูดถึงนะครับ ทรงใช้กีฬาเทนนิสและกอล์ฟเนี่ย เพื่อเจริญพระราชมัยตรีเช่นเมื่อเสด็จไปสิงคโปร์นะครับก็เห็นหลักฐานชัดเจน แล้วก็ เวลาที่จะเตรียมกำหนดการหมายกำหนดการเสด็จพระดำเนินในที่ต่างๆเนี่ย ก็จะทรงเตือนบอกว่า ให้มีเวลาได้เล่นกีฬาบ้างนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็กีฬาก็เป็นของสำคัญสำหรับพระพระรานามัย
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีโปรดเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานที่หัวหินมาตั้งแต่ก่อนทรงครองราชย์ ไม่เพียงแต่อากาศบริสุทธิ์สดชื่นดีต่อพระพลานามัยเท่านั้นแต่ยังโปรดการทรงกอล์ฟที่สนามกอล์ฟรถไฟหลวง กอล์ฟเป็นกีฬาที่ทั้งสองพระองค์เริ่มทรงอย่างจริงจังมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงกอล์ฟที่นี่บ่อยๆ นอกจากจะโปรดทรงกีฬาแล้วยังทรงรับสมาคมกีฬาบางประเภทไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เช่นลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นต้น